มาเร็วมาเร็วนะแต่ช่วงนี้ก็จะฝนนะเดินทางก็จะลำบาก เราก็กรรมฐานหนังสือเล่มใหญ่ไม่ได้เอามาเพราะว่าฝนตกหนักมากข้างนอกน้ำระบายไม่ทัน เราก็ต้องเอารถไปรับอาตมานะครับ วันนี้ เราเอาเล่มเล็ก นะหลวงพ่อท่านสอนวิธี แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลเนี่ยหลวงพ่อเขียนไว้เลยเนี่ยเล่มเนี้ย มาใหม่ละคนเขาทำ แบบที่กุฏิหลวงพ่อได้คนละเล่มคนละเล่มเขาพิมพ์มาใหม่ หมด ไปหลายหนแล้ว นะครับ หลวงนี่หน้า108หลวงพ่อว่าจะอุทิศ หรือแผ่ส่วนกุศลต้องมีทุนก่อนคือมีบุญกุศล นะครับ คนเราเดี๋ยวนี้แผ่ไม่ค่อยออก <coughs> เพราะจิตมันหด หมดอะไรตายอยากแล้วจะแผ่ได้อย่างไร คงแผ่กันไม่ได้ แผ่ด้วยความริษยาผูกพยาบาทกันปราศจากเมตตาธรรม ซึ่งเป็นคุณธรรมอย่างสูงของชาวพุทธ แต่ชาวพุทธไม่มีคุณธรรมเสียมากมายเพราะขาดการปฏิบัติธรรมนั่นเอง การที่จะอุทิศหรือแผ่ส่วนกุศลต้อง เป็นอย่างนั้นต้องมีทุนก่อนคือมีบุญ กุศล แผ่เมตตาก็คือสัพเพสัตตาเนี่ยเห็นไหมเราโยมจะท่องอยู่สองบท สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนลุกที่แผ่เมตตา คือเคลียร์ตัวเราก่อนแต่เราก็ต้องปฏิบัติถือศีลปฏิบัติธรรมทานศีลภาวนาเนี่ยมีต้นทุนก่อน นะครับพอมีต้นทุนแล้วเราก็มาเคลียร์ เหมือนโยมปฏิบัติเนี่ยตอนปฏิบัติเนี่ย หลวงพ่อท่านบอกว่า ตอนปฏิบัตินี่อย่าเพิ่งแผ่นึกถึงโน่นนึกถึงนี่แผ่เลยไม่ได้มันตัด มันขัดระบบการรวมสมาธิให้มันเสร็จซะก่อนพอเสร็จแล้วเราค่อย แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศล นะครับ พอเสร็จแล้ว อย่างพระอาจารย์ท่านนำว่าเตรียมตัวแผ่เมตตาเนี่ยเราก็แผ่ไปตามบางทีจิตเดี๋ยวยังไม่พร้อมก็แผ่ไปตามศาสนพิธีก่อน แต่พอโยมไม่กี่แล้วโยมก็มาแผ่ ที่หลังโยมพร้อมก็มาแผ่ที่หลังได้ไหมได้ แล้วก็แนะนำว่ากลับไปบ้านเนี่ยโยม ควรจะ กรวดน้ำ ทุกครั้งเลยนึกแล้วไปทำบุญที่ไหนกลับมาบ้านแล้วก็กรวดน้ำที่บ้านเราเนี่ยแหละ เอาแก้วน้ำใบหนึ่งน้ำขวดหนึ่งน้ำสะอาดสะอาดนะครับ น้ำขวดถ้าไม่มีก็น้ำก๊อกก็ได้ นะครับ อุทิศส่วนกุศลให้แผ่แบบง่ายๆก็คือ ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าไปถือศีลปฏิบัติธรรมหรือไปถวายสังฆทานหรืออะไรก็ตามครับ ก็ข้าพเจ้าขออุทิศให้นะครับ ผู้มีพระคุณนะครับมีบิดามารดา ครูอาจารย์นะครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายนะ ที่สนับสนุนเราในชีวิตนี้นี่คือถือว่าเป็นผู้มีพระคุณ สองก็คือเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาตินะครับสามก็คือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ง่ายที่สุดท่องสามตัวนี่แหละ นะครับ บางทีอีทางเมไม่ได้จำไม่ได้ เอาภาษาไทยง่ายๆเลยผู้มีพระคุณ บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย ที่ส่งเสริม ชีวิตเรา ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณหมด แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาตินะ แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ นะเอาบุญมาฝากแล้วพลังงานในบ้านนี้นะ ก็ขอให้มา อนุโมทนามารับบุญเอาบุญมาฝาก ทำทุกครั้งที่บ้านเราจะไอ้พวก พลังงานร้ายๆมันจะ ออกไปเพราะพลังงานดีจะเข้ามาแทน นะครับ นั่นเนี่ยแล้วก็อุทิศส่วนกุศลเนี่ยแผ่เมตตา สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ นะ นั่นเนี่ยถ้าล่วงเกินใครไว้ก็ขออโหสิกรรม นี่คือแผ่เมตตา ขออโหสิกรรม ล่วงเกินใครผู้ใดไว้ก็ขออโหสิกรรม แล้วก็ ด้วยบุญของข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าอุทิศให้นะครับต้องมีคำว่าอุทิศให้นี่คืออุทิศส่วนกุศล นะครับ จะช่วยคนไหนให้เขาช่วยตัวเองก่อนกรรมฐานนี่ดีที่สุดไม่ต้องใช้คาถาเรานั่งกรรมฐานก่อนยกจิตให้เป็นกุศลมีเมตตา ไม่อิจฉาใคร หมดปัญหาไม่พอใจใคร นะครับคือเคลียร์ในใจเคลียร์ใจเราซะก่อน ใจเราเป็นกลางเป็นปัจจุบันเนี่ยส่วนมากไม่ได้คิดอะไรหรอก ไอ้ที่เราจะคิดก็คืออดีตแล้วก็อนาคตเท่านั้น นะเป็นปัจจุบันมันก็เดี๋ยวนี้ก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือหายใจเข้าก็เดี๋ยวนี้หายใจออกก็เดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบัน จิตมันก็ไม่ปนเปื้อนมันไม่ได้อุปาทานอะไรเลย นะครับและเรารักษาจิตที่เป็นปัจจุบันนานๆมันก็สดชื่น นะครับมันจะมีพลังสูงตรงปัจจุบัน นะครับส่วนมากเราก็คิดถึงอดีตถึงโน่นนี่แล้วมันคิดแล้วมันก็ตัดสลัดความคิดไม่หลุดจากความคิดพวกนี้มันก็กวนเรา นะครับหมดปัญญาไม่หมดปัญหาไม่ ที่เราจะไม่พอใจคนนู้นไม่พอใจคนนี้ไม่ถูกตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเป็นประตูที่ เรารับแล้วมาเก็บไว้ในใจ ดังนั้นทำไมเราต้องเห็นหนอเสียงหนอกลิ่นหนอรู้หนอดักซะก่อนดักที่มัน จะไม่ไปเก็บไว้ในใจมากนะครับเรื่องแสลงใจเรื่อง เรื่องที่มันค้างคาใจเรื่องอะไรพวกนี้คุณเนี่ย ที่ว่ากรรมฐานแก้กรรมได้ไงแก้ตรงนี้ครับ แก้ตรงที่คุณไม่บันทึก ในเรื่องไม่ดี นะครับดังนั้นปัจจุบันเนี่ยคุณจะรู้เลยเนี่ยเอามาแล้ว พอทำไปเรื่อยๆเดินระยะ4 5 6เนี่ยอยากเดินหนออยากกลับหนอเนี่ยพวกนี้ นะครับ มันจะให้คุณนึกก่อน ตั้งสติก่อนที่จะลงมือทำ คุณเดิน4 5 6เนี่ยคุณจะเดินกำหนดละเอียดมากคุณจะไม่มีเวลาคิดเลย ไม่มีเวลาอุปทานเลยเพราะถ้าคิดคุณเดินไม่ได้มันเซ มันจะล้มมันจะเซ แผ่เมตตาอันนี้ฟังให้ดีนะครับแผ่เมตตาต้องมีแผ่เมตตาคุณที่ส่วนกุศลรู้แล้วนะ แผ่เมตตาต้องมีเมตตาครบอย่างต่ำ 80% จึงจะได้ผล อันนี้หลวงพ่อใช้มาแล้วครับ หลวงพ่อมีโยมคนหนึ่งหลวงพ่อหนูจะไปทำนู่นทำนี่เนี่ย หนูจะไปสมัครหนูจะไปสอบสัมภาษณ์หนูจะไปสมัครงานหนูจะไป ดิวการค้าเขาเนี่ย หลวงพ่อจะแนะนำหนูช่วยแนะนำหนูหน่อยว่าควรจะทำยังไงวางจิตยังไง หลวงพ่อบอกแผนเมตตาล่วงหน้ากลุยทางไปเลย เป็นที่มาของคุณต้องมีจิต 80% กุยไปเลย นะครับกลุยทางไปเลยเอาแผ่เมตตา พรุ่งนี้จะไปสอบไปพรุ่งนี้จะไปสัมภาษณ์พรุ่งนี้จะไปสมัครงานคืนนี้สวดมนต์ไหว้พระ นะครับสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก่อน แล้วเช้าตื่นขึ้นมาใจ สบายๆนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน อย่าไปเครียด นะครับแล้วก็แผ่เมตตากลุยทางไปเลย ความรู้มันใกล้เคียงกัน <coughs> แต่มัน แพ้ชนะกันด้วยดวงครับ บุญ ไปดึงดูดกรรมการเขาอย่างเงี้ยสะดุดตาสะดุดใจ ตัวเนี้ยแหละครับ อันเนี้ยบางทีเราตื่นเต้นกังวลกระวายบุคลิกเราก็เลยโลเลเขาก็อันนี้ นะครับต้องมีเมตตาครบ 80% จึงจะได้ผลการแผ่เมตตาจะต้องมีสมาธิก่อนมีพลังสูง มีเมตตาในตัวเองคือรักตัวเองก่อนครับ ต้องเข้าใจตัวนี้เลยนะครับรักตัวเองก่อนก็คือเรามาทำเพื่อให้ตัวเราสงบ แล้วก็ มีบุญกุศล นะครับ ให้ตัวเองก่อนแล้วค่อยแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้ เขาจะได้ผลถ้าโยมปราศจากเมตตาอย่าอุทิศไม่มีได้ผลไม่ได้ผลจริงๆอาตมาทำมาแล้ว แผ่ได้ผลต้องมีเมตตาครบอย่างต่ำ 80% ไม่มีอย่างนั้นแผ่ไม่ออกเหมือนยิงปืนตกปากกระบอกไม่มีแรงส่ง ขาดสมาธิขาดสติปัญญาขาดความสามารถ ขาดความเชี่ยวชาญในการฝึกต้องฝึกให้คุ้นเคยทุกวัน เล็กๆน้อยๆนะครับอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อย นะครับตรงไหนตรงไหนก็หลับตาก็หายใจเข้าหายใจออก นะครับเก็บไว้ ปัจจุบันก่อนรวมจิตที่ปัจจุบัน พอจิตมันมีเขาเรียกว่ามีตบะเดชะ 80% นี่ก็คือตบะเดชะ นะครับไม่ใช่ฟุ้งซ่านวุ่นวายแบบจิตไม่รวมเลยอ่ะ เราฝึกเนี่ยเราจิตเรามีความหนักแน่นพอไหมคุณก็ดูว่าจิตมันรวมได้ นานไม่นาน แล้วหายใจเข้าช้าๆหายใจออกช้าๆ เมื่อ7 วันที่แล้วมีแขกซิกมาทำกรรมฐานนะครับ ที่พระแขกพวกหัว อาตมาเขาก็มากราบก่อนจะกลับ เขาก็มากราบ อาตมาบอกมันขัดไหมขัดกับของเราไหมของ พิธีกรรมของเราไหมเขาบอกไม่ขัด เขาก็บอกเคยไปฝึกที่โคเอนกานะครับที่อันเนี้ย อะไรโคเอนกาเนี่ยโคเอนกาก็สอนอานาปานสติ อาตมาก็ถามเขากำหนดเนี่ยเขาไม่กำหนด เขาให้ดูเฉยๆโคเอนกาเนี่ยเคยเป็นโรคไมเกรนแล้วรักษาไม่หาย ไปทำรักษาที่ไหนก็ไม่หายเป็นไมเกรนน่าจะเป็นนักธุรกิจที่มี เงินทองพอสมควรแต่เครียดเป็นไมเกรน เขาก็เลยมาฝึกทางสายพุทธอานาปานสติ พอเขาหายปุ๊บเขาตั้งสำนักสอนเลย แล้วดังนะครับโคเอนกา ก็อานาปานสตินะครับแต่เขาไม่ได้ใส่คำกำหนดเท่านั้น ก็คือเขาตามพระไตรปิฎกเลย ปัจจุบันเธอหายใจเข้าก็ให้รู้ตัวรู้ตัวเดียวครับ ไม่มีคำกำหนดปัจจุบันเธอหายใจเข้าก็รู้ว่าปัจจุบันนี้เธอกำลังหายใจเข้า นี่จากพระไตรปิฎกเลย ปัจจุบันนี้เธอหายใจออกก็รู้ว่าปัจจุบันนี้เธอกำลังหายใจออกปัจจุบันนะครับ โคเอนกาสอนต้นฉบับเลยไม่มีคำกำหนดหายใจเข้าหายใจออก แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆถ้าไม่มีคำกำหนดบังคับจิตไว้ นะครับมันก็จะ เลื่อนลอย ดังนั้นเขาจึงเพ่งสูง ถ้าไม่มีคำกำหนดต้องไปจี้เพ่งสูง แต่ของเรามีคำกำหนดด้วยมีการเพ่งแบบกลางๆนะครับพองหนอยุบหนอมีคำกำหนด3ตัว มีสภาวะ มีคำกำหนดมีการเพ่ง ถ้าหายไปทั้ง3ตัวนี่คือเลื่อนลอยแหละ พอรู้ตัวทักเผลอ นะเผลอก็รู้ว่าเผลอเผลอนานไหมกว่าจะ กลับมารู้ตัว ของเรายังง่ายกว่าแล้วก็ไม่ได้ไอ้นั่นมากแต่ของเขาไม่มีคำกำหนดก็ต้องเพ่งอย่างเดียวครับ หลุดก็หลุดเลย นะครับยาวก็ยาวเลย แล้วเขามาที่นี่แล้วทำไมมาที่นี่ล่ะบอกเขาจะมาฝึกเดินจงกรม แขกซิกเนี่ย เขามาลาพูดไทยได้คนไทยนะน่าจะเป็นคนไทย นะครับโพกหัว7 วัน เพิ่งออกไปเมื่อวานวันซืน แล้วอาตมาบอกดีใจกว้างดีนะไม่อะไรไม่ติด ศาสนาพิธี ก็ได้ของดีไปนะครับ 80% แผ่ไม่ออกเหมือน ยิงปืนตกปากกระบอกปืนต้องฝึกให้คุ้นเคยทุกวันไม่ใช่นั่งแล้วได้ทุกคน เนี่ยตัวนี้ว่าการรวมสมาธิทรงสมาธินะครับ ไม่อย่างนั้นคนก็ไปสวรรค์นิพพานกันหมดนะสิ คนต้องไปตกนรกบ้างไปนิพพานทุกคนไม่ได้หรอกไปสวรรค์ทุกคนก็ไม่ได้เพราะเครื่องไม่ครบ นิสัยไม่เหมือนกันคนเราก็แตกต่างกันไปด้วยความสุขความทุกข์ไม่เหมือนกันนะ เวลาใครตายจะอุทิศส่วนกุศลไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานเพราะโยมจะชอบถามว่าอุทิศแล้วได้รับไหมคะ นะครับไปถึงไหมคะเนี่ยฟังตรงนี้ เวลาใครตายนี่อุทิศส่วนกุศลนะไม่ใช่แผ่เมตตานะ ด้วยบุญที่ข้าพเจ้ามีข้าพเจ้าอุทิศให้ ต้องมีคำว่าอุทิศให้เพราะเขาวิสาสะ มาเอาบุญของคุณไม่ได้ครับ นะครับ ขอฝากญาติโยมไว้เวลาใครตายจะอุทิศส่วนกุศลไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐาน อุทิศให้ได้ผลอย่างสมคาดปรารถนาจะได้รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน การที่ฆ่าตัวตายผูกคอตายญาติพี่น้องทำบุญให้ไม่ได้ผลแน่ ต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐานแผ่ส่วนกุศลถึงจะได้รับผล ถ้าอยู่บนสวรรค์เราทำบุญสังฆทานไปเขาก็รับอนุโมทนา แต่เขารับอาหารนี้ไม่ได้เพราะเขากินอาหารทิพย์ ถ้าไปตกนรกโลกันขุมนรกที่ลึกมากเราก็อุทิศให้ไม่ถึงต้องเจริญกรรมฐานจึงจะได้ถึงจะถึง เนี่ยหลวงพ่อบอกไว้เลย นะครับ การแก้กรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการเจริญกรรมฐาน การแก้กรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการที่ญาติโยมมานั่งเจริญกรรมฐาน แล้วแผ่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ทุกท่านจะกลับร้ายกลายเป็นดี ลูกหลานจะมั่งมีสีสุขจะประกอบอาชีพการงานก็จะมีเงินไหลนองทองไหลมา หลวงพ่อจะใช้คำว่าแผ่ ส่วนกุศล ดังนั้นมันจะรวมคำว่าแผ่เมตตากับอุทิศส่วนกุศล คือสองตัว นะครับมันได้โยมจะงง นะครับคือแผ่เมตตากับอุทิศส่วนกุศลเองในนี้จะเขียนว่าแผ่ส่วนกุศล ควบนะครับสองตัว นะ เนี่ยเล่มนี้โยมไปหยิบเลยที่กุฏิหลวงพ่อก่อนจะกลับ <coughs> ก่อนจะกลับพรุ่งนี้